เดี๋ยวลองถวายเสียงให้หลวงปู่ฟังเพลงแม่ฮันนี่เด้อลูกเด้อ แรกแรกเพ่งก็ได้
แรกๆเพลงก็ได้
อันอิหยังก็ว่า โอ้โหอัน อันนอนหลับก็ว่าครอบเตียงนะ
เออ น้ำตาหล่นบน
ขออนุญาตเด้อ
บ่มีดนตรีดนหยังจ้ะ
อ่าอ่า
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจ ไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้หัวใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซ้ำยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทย
เอาผู้ให้
สุดมอง
เอา
ร้องไห้ในห้องเป็นอาทิตย์
ผู้ให้บ่
เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามน้ำไหล รินรินไปทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะครับ ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยว เจ โอ วัน Official นะครับ ครับสวัสดีครับ หายใจเข้าหายใจออกก็มีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าคือเก่าครับ วันนี้เกิดเรื่องปาฏิหาริย์ขึ้นหลายเรื่องนะครับที่ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ ในระหว่างที่ น้องอุ๋งอิงนะครับพร้อมบอสโจกับคณะนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับที่ ไปนะครับ ไปกราบนมัสการ หลวงปู่ศิลานะครับ ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ตอนที่น้องอุ๋งอิงเข้าไปนั่งอยู่นะครับด้านหน้าของ หลวงปู่ศิลานะครับ กับบอสโจกับทีมงานนะครับ มีอยู่ตอนหนึ่งนะครับหลวงปู่ อยากฟังเพลงนะครับอยากฟังเพลงของแม่ฮันนี่นะครับ อ่าเพิ่นว่าไม่ยังเกี่ยวกับเตียงเตียงนี่แหละก็เป็นของ แม่ฮันนี่ว่าซั่นนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็เลยร้องเพลงนะครับถวายเสียงนะครับเพลง น้ำตาหล่นบนที่นอนนะครับ ของแม่ฮันนี่ อ่าซึ่งเป็นเรื่องอย่างที่บังเอิญที่สุดนะครับเพราะว่า อ่าถ้าไผเป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็สิรู้ว่านะครับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ มีอย่างเกี่ยวกับ อ่า ผูกพันกับแม่ฮันนี่จังใดนะครับเกี่ยวไปเกี่ยวมานะครับ อ่า ตั้งแต่เริ่มเข้าวงมาแรกๆนะครับ เพิ่นก็เคยไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่นะครับ เคยอ่า มีอีหยังนะครับ วิถีชีวิตคล้ายๆแม่ฮันนี่นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ร้องเพลง น้ำตาหล่นบนที่นอนนะครับร้องขึ้นประมาณ สักท่อนที่สองนะครับเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์นะครับเรื่องแปลกนะครับ หลวงปู่ศิลาท่านได้หยิบ ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าจีวรนะครับคือมาเช็ด นะเช็ดน้ำตานะครับ ท่านน้ำตาไหลออกมานะครับมาเช็ดเช็ดน้ำตาหน้ากระแดงนะครับ สังเกตบางช่องที่ ถ่ายใกล้ๆช่อง ยายไล่นะครับช่องอังเปานะครับที่ถ่ายซุ่มเข้าใกล้ๆนะครับ จะเห็นว่าท่านหน้าแดงกลำนะครับ น้ำตาไหลนะครับ ก็เป็นเรื่อง ที่แปลกนะครับแปลกมากนะครับ มีศิลปินหลาย สิบหลาย ร้อยคนนะครับที่ไป ถวายเพลงต่อหน้านะครับหลวงปู่ศิลานะครับ ก็ บ่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ท่านพอลองน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงขึ้นท่อนแรกท่านก็ตบมือนะครับตบมือให้นะครับ หลังจากเพลงจบแล้วท่านก็ตบมือนะครับตบมือให้นะครับ พอบมอบนะครับเงิน อ่าเป็นแบงค์ร้อยหรือแบงค์ห้าร้อยเนี่ยผมก็บ่แน่ใจนะครับให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ บอสโจเพิ่นว่า ให้ทิปให้ทิปว่าซั่นก็ได้ยินเสียงเฮของลูกทีม <laughs> ในวงสาวน้อยดังขึ้นนะครับ ก็น้องอุ๋งอิ๋งก็เก็บไว้นะครับ เป็นเรื่องที่ ที่แปลกอีกอย่างหนึ่งคือ มื้อนี้หนุ่มโจนะครับถวายเงินนะครับสองอ่าหนึ่งแสนบาทนะครับ แล้วก็ให้ทีมงานสาวน้อยนะครับลูกวงนะครับ ต่อยอดนะครับแล้วแต่นะครับตามอัธยาศัยนะครับผู้ใดใส่ ร้อยก็ได้สองร้อยก็ได้แล้วแต่นะครับ เมื่อถวายหลวงปู่ไปแล้วนะครับ หลวงปู่ก็สิให้ขวัญถุงกลับคืนมานะครับ เพิ่นให้นับว่า มื้อนี้สาวน้อยมาจักคนนะครับเพิ่นก็นับกันนะครับ ก็นับบ่บ่ได้นะครับเพราะว่านั่งกระจัดกระจายอยู่หลายคนนะครับ ก็ประมาณเอาประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่าเนี่ยประมาณนี้ครับเพิ่น หลวงปู่ก็ให้ พระที่อยู่ข้างๆนะครับนับเงินเป็นแบงค์ร้อย นะครับคืนมาเพื่อจะมอบให้ทุกคนนะครับเป็นเงินขวัญถุงนะครับ จำนวนเงินประมาณ ห้าพัน บาทนะครับที่มอบกลับคืนมานะครับ หลังจากนั้นบอสโจก็ได้ร้องเพลงจบแบบเท่ๆถวายเสียงนะครับ แล้วก็มีน้อง ออมแอมนะครับ น้องก้อยชลนีก็ร้องเพลง ถวายเสียงนะครับออมแอมก็ร้องถวายเสียงนำกันนะครับ แล้วบอสโจก็ร้องเพลงคู่นะครับเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือคู่กับออมแอมนะครับ ก็เสร็จจากนั้นนะครับบอสโจก็ได้เข้าไปนะครับเข้าไปกราบ ใกล้ๆนะครับหลวงปู่ศิลานะครับ บอสโจก็ได้ยื่นกระเป๋าสตางค์นะครับ ให้หลวงปู่ศิลานะครับ ลงยันต์ให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับตอนที่ หลวงปู่ศิลาเพิ่นสิกลับนะครับ เพิ่นก็ได้โยนไอ้ ขวดเป็นตลับยาหม่องนะครับสองตลับไอ้สองขวดนะครับ เป็นขวดเล็กๆนะครับ เป็นยาหม่องนะครับ เพิ่นโยนลงให้บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งที่นั่งอยู่ข้างกันนะครับ คนละตลับนะครับ ซึ่ง ยาหม่องนะครับ สองตลับนี่ ตอนที่ พระอาจารย์หลวงปู่เพิ่น นั่งฟังเพลงนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งถวายเสียงอยู่นะครับช่วงนั้น หลวงปู่ศิลาเพิ่นสิเอา เปิดฝายาหม่องนะครับก็แตะยาหม่องแล้วก็มาแตะที่ลิ้นที่ปากนะครับ แตะยาหม่องแล้วก็มาแตะที่ปากนะครับแล้วก็ เหมือนกับบริกรรมคาถาอย่างสักอย่างนะครับจับรูปประคำนะครับ เป็นการอาจจะเป็นการปลุกเสกนะครับปลุกเสกยาหม่องนะครับ เสร็จแล้ว ตอนที่ท่านลุกเดินกลับนะครับท่านก็ โยนลงให้ บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งที่นั่งอยู่ข้างกันนะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปนะครับก็โอ้แต่ละช่องละช่องก็ลงกันนะครับ มีคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์นะครับ บางคนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องอัศจรรย์นะครับที่ เป็นเรื่องที่แปลกนะครับที่ ท่านหลวงปู่ศิลานะครับ ท่านอยากฟังเพลงนะครับอยากฟังเพลง ของฮันนี่ศรีอีสานนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องแปลกที่ว่าฮันนี่ศรีอีสานก็มีอย่างเกี่ยวพันกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อ่า การ เหมือนน้องอุ๋งอิ๋งนี่อยาก แต่งตัวคล้ายๆฮันนี่ไอ้แม่ฮันนี่นะครับ ใส่ชุดไทยนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ครับเป็นเรื่องที่แปลกมากที่ว่า เหมือนเหมือนท่าน หลวงปู่ศิลาเนี่ยท่านมีญาณวิเศษนะครับ ที่มอง มองทะลุนะครับ มองทะลุมิตินะครับ ครับใครได้เบิ่งคลิปนี้บางคนนั่งอยู่เบิ่งอยู่บ้านนะครับบางนั่งเบิ่งถ่ายทอดสดนะครับ บางคนน้ำตาไหลออกมาก็มีนะครับ มันเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับ นักร้องที่ ที่ไปถวายเสียงบ่แม่นแต่ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มีหลายคนนะครับ มี ตั้งแต่ ไผ่พงศธรนะครับ ต่ายอรทัยนี่ก็ไปมาแล้วนะครับ หลายๆผู้หลายๆคนก็ไปมาแล้วนะครับ ก็เหตุการณ์ก็ ปกตินะครับก็ มาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่ ที่รู้สึกแปลกมากนะครับ มีตอนหนึ่งอังเปานะครับ อังเปาเพชรบ้านแพงนะครับ เพิ่นมันเราเพิ่นคุยกันในรถเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าถึงกับขนลุกนะครับขนลุกสู้แล้วนะครับ แต่ละคนก็บ่คาดคิดว่า ท่านสิมีปาฏิหาริย์นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ ท่านเป็นพระที่มี เมตตานะครับเมตตาต่อ พี่น้องนะครับญาติโยมนะครับ ลักษณะการเว้าการจาเพิ่นก็เป็นพระสมเป็นพระที่เป็นพระเกจินะครับเป็นเกจิอาจารย์นะครับ ท่านสิแทรกเรื่องตลกนะครับปนธรรมะนะครับ กรรมนีนะครับท่านสิวนเวียนเว้าประมาณ ห้าห้านะครับ <laughs> สำหรับพี่น้องที่ เป็นข้อเลขครับมีห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ก็สิวนเวียนอยู่ประมาณเลขห้านะครับมื้อนี้ครับ สุดท้ายนะครับอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่ เป็นกำลังใจน้องนะครับ ฝากไว้นะครับช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ